สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ โอ้ บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับ เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูบรรยากาศหน้างานครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับณเวลาตอนนี้ครับบ่ได้บ่ทันถึงเวลาทำการแสดงครับสองทุ่มกว่าๆครับสองทุ่มสี่สิบครับ แฟนคลับ เอฟ ซี เริ่มทยอยแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศเหมือนเก่าเหมือนเดิมกลับมาแล้วครับนี่ครับ บรรยากาศแฟนคลับ เอฟ ซี ทยอยเข้าหน้างานครับ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งหน้างานเด้อณเวลาตอนนี้ครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ทยอยมาขนาดนี้หน้างานสิขนาดใดครับพี่น้องครับ ปกติเอ็นได้ข่าวได้ข่าวว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หมู่บ้านครับสองทุ่มสามทุ่มยังมาทันเต็มวิกอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงครับสิเต็มวิกบอนะครับนี่บรรยากาศสดๆนะพี่น้อง เดี๋ยวซีบีซีอัพคลิปให้เบิ้งแล้วครับณเวลาตอนนี้ครับสองทุ่มสี่สิบครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี เริ่มทยอยครับแล้วก็มารอติดตามครับคืนนี้ค่ำคืนนี้ครับว่าสิเต็มวิกวอเพราะว่าหมู่บ้านครับก็เล่นไกลๆกันนี่เองครับห่างจากนี้มาจักโลครับ เล่นอยู่เลยสามแยกสมปอยไปนิดเดียวครับ อยู่อุทุมพรพิสัยครับ พี่น้องครับหมู่บ้านนี้ครับสะอ้อนมาพี่น้องเอ้ยสาวหน่อยอยู่สายแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่นั่นล่ะ โดยเฉพาะแฟนคลับ เอฟ ซี ทางศรีสะเกษเรานะครับ เข้ามานี่ว่าแม่นอย่างไรมาเบิ่งอีหลาอ่ามาเบิ่งเทพธิดาประจำเมืองศรีสะเกษเฮาครับ เทพธิดาน้อยนะครับ
ขออนุญาตเปิดแถลงรายได้นะครับ
เทพธิดาน้อยประจำเมืองศรีสะเกษอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพ
รายนามท่านที่ได้รับเกียรติเพื่อเป็นตัวแทน
ง นี่นะครับ
บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนายสมบูรณ์อินทุจิต นายสมจิตวันทา นายวิชา
อ่า
เดชา นายสิทธิ
มา มานี่
นายอุทิศพรหมโต
มากันเป็นครอบครัวนะครับ
นายไพฑูรย์ดวงจันทร์
พ่อแม่ลูก
นายบัวคำศรีโยง นายชลินยมทูต
เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งบรรยากาศ
นายสันติพรหมทอง
ด้านหน้าเวทีเลยครับว่า
นายบุญเพ็ญ จวงโพงาม
แฟนคลับ เอฟซี
ดรอินทราสิทธิประสาน
ผู้สาดผู้เสือไปขนาดไหนแล้วนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี
นายสำเริงอินสุวรรณ นางบุญสวยเจดี นางชยานันท์พรหมวัน นายปรีชาเกื้อกูล
โอ้นะ
นายสำราญ
มองนั่งบ่มีจนได้ขึ้นนั่งโบสถ์แล้วพี่น้องเอ้ย
สุวรรณพักษ์ นายธีรชัยศักดิ์โสม
นั่งในพื้นที่โบสถ์
นายสุรเดชภูทิพย์ นายประยงพรหมวัน
ปาด
นายบรรลือศรีผล และ นายสมพงษ์จุลัง
เต็มโบสถ์แล้วเต็ม
ต้องกราบประทาน
เต็มจนสิบ่
โบสถ์แล้ว
อภัยท่านผู้ช่วยนะครับ
มีหม่องอยู่หม่องเซาแล้วแม่นบ่พระเอกสร้าง
อันบอกหลวงพ่อปิดโบสถ์นะครับ
ที่ทางคณะกรรมการ
ครับ
อาจไม่ได้เรียนเชิญท่านบนเวที
เดี๋ยวเพิ่นสิรถเข้าไป
ล้นเขาโบสถ์แล้วนะ
กราบประทานอภัยเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้นะครับ
ปาด
ก็จะเรียนเชิญเฉพาะท่านผู้ใหญ่เพื่อเป็นตัวแทนทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ตลอดจนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนข่าของเราพร้อม
โอ้ยคือมาส่งผมแต่บัดนี้ อันส่งผม โอ้
คณะบริหารพรรค
อันส่งผมนี่แม่
กราบขอบพระคุณครับผม
มาเท่แท้ เออ
จงมาหยังก่อนจงมาหยังจงมาหยัง
เบิ่งครับพี่น้องครับบ่มีหม่องนั่งแล้วครับขึ้นโบสถ์แล้วครับพี่น้องครับนี่ อ่าสะอ้อนสะอ้อน สวัสดีครับสวัสดีครับ สะอ้อนสะอ้อนเด้พี่น้องเอ้ย สะอ้อนสะอ้อน สิทนเสียงลำโพงได้บ่ล่ะยาย ลำโพงเขาตึมตึมกันมาเนี่ยสิทนได้บ่ล่ะ ได้อยู่แม่นบ่ ว่า โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี อุ้งอิงนี่นี่ เออผู้สาผู้เสือจนได้นอน พี่น้องเอ้ยสิเต็มแล้วครับ สิเต็มบิ๊กแล้ว
พี่น้อง ศาสตร์เหมือน
<laughs> แทบไม่มีที่นั่งแล้ว เหลืออีกไม่เยอะ ต้องบอกแฟนคลับ เอฟ ซี นะเวลานี้ครับฝ่าวมาเด้อฝ่าวมาครับ
ครับแม่นครับ บ่มีหมองยืนเลยได้พี่น้องมีแต่หมองนั่ง
เออ
นะครับพี่น้อง
บ่มีหม่องนั่งบ่มีหม่องยืน
แม่นบ่มีหมองนั่งบ่มีหมองยืนเลยครับพี่น้องเอา
เออ
ขออนุญาตครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดี
ว้ายสิพาไปใส่หวยแม่
ไปแล้วนะครับแต่งหน้าแล้วเนาะ
โอ้ยฝ่าวแต่พระเอกสร้าง
และขออนุญาตเพิ่มเติมอีกสองท่านนะครับนายพรชัยเพิ่มบุญ
เหลืออีกแค่ขังไว้ที่น้อยๆนี่ครับนี่ครับจากนี้ไปนี่ครับ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโพนคำหมู่ที่หกและนายสุวิชาลาเลิศ
พี่น้องเอ้ยฝ่ามาเด้อฝ่ามาเด้ออยู่ไกลเมืองพี่น้องเด้อ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโพนคำหมู่ที่สิบ
อยู่ไกลเมืองนี่เองฝ่ามาครับ สิบ่มีหม่องนั่งสิบ่มีหม่องยืนแน่เนาะแม่เนาะ ครับ
ร้อยห้าสิบครับที่ไปไหนร้อยห้าสิบพอ
ต่อมาครับ หมอลำเพชรบ้านแพง
ร้อยห้าสิบนับหนึ่งร้อยหกสิบ
ขี่ทำการแสดงแล้ว สาดเสือเต็มแล้ว
นี่ไหนไหนก็ร้อยหกสิบพอ
สีบ่มีหมองนั่งหมองยืนนะครับ
เจ้าจะกิโลเจ้ากับผม พูดกับบอก ร้อยหกสิบนับหนึ่ง ร้อยหกสิบนับสอง ร้อยหกสิบนับสามขาดไป อ่าจ่ายเงินแล้วเอาของไปครับ
สวัสดีครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ครับ นี่แหละครับบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับบ่มีหมองนั่งแท้บ่มีหมองยืนเลยนะครับเนี่ย
ตัวนี้ขายบ่ออกไหมอีกสิบบาทซะเนาะ
<laughs> โอ้
ใจเย็นหมอนประประมูลหมอน
เริ่มเริ่ม
ไปมาเงินไงประมูลหมอน
ลดเข้าไปในนั่งในศาลาโบสถ์แล้วครับนี่ครับนี่ครับ
นี่กระติกน้ำรสดีอีกสาม
เข้าพื้นที่โบสถ์แล้วครับ
น้ำปลาอีกสองแถมถุงใส่ให้พ่อ
เอ้า ได้เกิบใหม่แล้วบ่ท่านมหา
ปากกาน้อยให้อีกนี่
โอ้ย ใครซื้อให้
บอสครับต้องขอบคุณ
บอสโจ
เริ่มต้นที่ห้าร้อย
ขอบคุณบอสขอบคุณขอบคุณจากใจจริงครับ
เอ้า
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ขอบคุณบอสโจที่ อ่า
อ้าว
ให้โอกาสผมแล้วก็ซื้อรองเท้าใหม่ให้ผมอีกครับ
ให้ให้หลายคนให้สี่ร้อยร้อยร้อยสี่สิบพอนี่
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับ
อายกมือแม่คิดเห็นอย่างมันคุ้มแต่แท้ได้นี่
บ่ บ่คิดบ่ฝันครับว่าสิมีมื้อนี้
อ้าวร้อยห้าสิบมา
ครับ
ครับขอบคุณ
แล้ว
ครับโอเคครับ
ครับ
ร้อยห้าสิบมาแล้วครับมีใครให้เยอะกว่าร้อย้ห้าสิบไหมครับ
ไปทั้งพี่ครับ โอ ยดีเจน้ำยืนมาอีกแล
ร้อยหก้สิบครับป้าให้ร้อยหกสิบแล้ว
ว ดีเจตัวน้อยแต่ใจใหญ่
นี่ให้หลายคนนั้นบอร้อยหกสิบ
ครับ
โอ้ยนำนำนำผลยากอะไรร้อยหกสิบนับหนึ่งเอานำไปแล้ว
ครับ คนตัวน้อยแต่ใจใหญ่ครับแม่
มีใครให้หลายกว่าร้อยหกสิบบอร้อยหกสิบนับสอง ร้อยหกสิบนับเสียงก็จะพอมีแล้วนับสาม
อลิสจ๋าจำลุงได้เปล่าอลิสจ๋าจำลุงได้เปล่าอื้อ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 หนูหายไปหลายวันเลย
จำพ่อใหญ่ได้บ่ เดี๋ยวให้มันออกมึงมันเป็นอย่างที่บ่ออกอยู่นี่
หายไปหลายวันเลยเนี่ย จำลุงได้เปล่า จ๊ะเอ๋
โอ้สารเราต้องประมูลครับก็ซื้อเอาเลยร้อยซื้อพอโอเคครับ
จ๊ะเอ๋ เฮ้ย เหมือนจำกันไม่ได้เลย จ๊ะเอ๋
ตัวไหนครับขอบคุณมากๆครับเงินเข้าวัดพลกาขอบคุณมากๆครับอนุโมทนาครับบูชาศาสตร์เป็นปูนั่งดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ๊ะเอ๋ ปาทั้ง
ร้อยห้าสิบบาท
ยังวะ ประมูลของ
บูชาหมอนเนี่ยครับหน่อยหนึ่งขอบคุณหลายๆครับ
ประมูลของวะ
ครับผม อ่า
เบิร์ดแล้ว
เอาแถมหมอนดีกว่าเอาให้มันเลี้ยวไปเลย มีไผเอาศาสตร์บ่บ่เอาไว้นี่คอยเป็นของแถม
เออ
เอาแถมหมอนมันไป
อ่า
นี่นี่เจ้าแนวเมืองหมูท่าเจ้าญาติโยมแนวเมืองนี่ของบอกไล่หนึ่งนี่ เอา เริ่มต้นที่หกสิบบาท เจ็ดสิบบาทมาบอกแห้งเลยเอาให้ให้หลายกว่าเจ็ดสิบเนี่ยนี่เบื้องของ หนึ่งร้อยบาท ร้อยยี่สิบปานนั้นไม่ได้ขายของปุด
อ่า
ร้อยยี่สิบ
ประมูลของครับพี่น้องครับ
ร้อยห้าสิบอ่าทั้งเจ้าแม่เพิ่นให้ร้อยห้าสิบแล้ว
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับบรรยากาศสดๆเดี๋ยวจะได้อัพคลิปให้แฟนคลับ
พี่ไผ่ให้หลายก็ร้อยห้าสิบครับ คุ้มได้นี่ผ้าห่มนี่
เอฟซีได้เบิ่ง คลิปนี้ฝากไว้สำนี้เด้อฝากกดติดตามกด
ยังสิเอาห่มได้แต่ผ้าโยมกับห่มได้
subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งนี้สวัสดี
ร้อยห้าสิบนับหนึ่ง
คลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับสวัสดีครับ
ร้อยห้าสิบนับสองพี่ไผ่
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ